สวัสดีครับแอดมิน มาทำอะไรครับแอดมินสมัย
อ๋อวันนี้เอาไม่เป็นไรมันเปื้อนเอาข้าวปุ้น
อุ้ย
มาขนมจีนน้ำยาเอามาเลี้ยงอาจารย์นักดนตรีและทีมงานเบื้องหลังจากคุณแม่สุภาพนามวงศาครัวลำเพลิน
จาก แล้วก็ของลูกสาววันเกิดลูกสาวด้วยลูกสาวแกเนาะ
ของลูกสาว ครับผม
มาเรา
โอเคนะครับ
กำลังซ้อมกันพอดี
กำลังซ้อมกันพอดีนะครับ
เดี๋ยวไปต้องบอกบอสก่อน
ครับ นี่นะครับ มาฮอดจอดถึงแล้วครับพี่น้องเบิ้งขอบคุณครับ
ตกหมอน อาจารย์ทินสวัสดีครับ
ครับ
ไอเข็มต่อโหลดไป
อาจารย์ครับ อันนี้จากคุณแม่ พี่หวัง
ครับ
จากคุณแม่สุภาพ
ขอบคุณมากครับคุณแม่สุภาพครับ
ขอบคุณ 10 โลครับ
โอ้โห
สวัสดีครับบอส
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้ใดบ่ทันได้ซื้อบัตรสองตัวนะครับรีบเลยนะครับ
ทางไหน ทางนี้เนาะ ทางคนเที่ยวซ้อมเพลงอยู่ วันนี้ก็ได้
มีรายการกินกันอีกแล้ว
ครับพอดีคุณแม่เรา ขับปุ่นมาให้อาจารย์นักดนตรี
ขอบคุณครับขอบคุณคุณแม่หลายๆครับโอ้ถือดีเด้อเลขหัวหน้า
10 โล
ถือไปหลายถือไปหลาย
นี่ นะครับขอบคุณเดี๋ยว
โอ้ my god
My god แก้ว
ซ้อนเรามาได้ไหม ซ้อนนั่นอยู่นี้เนาะ
จัดงาม ปึ๊บ
ครับพี่น้อง เดี๋ยวจัดใหม่เต็มที่แล้วครับ พอดีเป็นกำลังซ้อมดนตรีกันครับ นี่นะครับอาจารย์เดี๋ยวเตรียมจัดใหม่แล้วครับเด้อ
โอ้ขอบคุณเด้อครับขอบคุณคุณแม่สุภาพเด้อที่มอบขนมจีนให้อาจารย์นักดนตรีทุกๆคน
โอเด
โอ้แซ่บครับแซ่บครับสวัสดีครับขอบคุณมากคร
โอดี โอเดพะนะ
ครับผม
ับ
ชื่อ บอกมันยังบ่ได้อันนั้นบอกไปไวนึงมันก็ไป ครับผมนะครับอากาศ เชิญชวนนะครับพี่น้องนะครับผู้ใดบ่ทันซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับ ไลฟ์สดนะครับในกลุ่มปิดของเรานะครับพี่น้อง
สวัสดีครับอาจารย์เปียก
นะครับ อันเมาเบิร์ดเขียน
สวัสดีครับ
คุณแม่สุภาพ
หรอก เบิร์ดเขียน6 ทุ่มมือแรกเนาะ
เอานมจีนมา
โอ้ขอบคุณอีแม่หลายๆครับ
นะครับหมดเขต6 ทุ่มคืนนี้นะครับเราเหมา
ให้พวกอาจารย์ดนตรี
ขอบคุณอีแม่หลายๆครับ
10 โลนะ
โอ้
279 บาทนะครับ
ครับ ขอให้อีแม่มันหมานลำๆก็ได้ก็นี้อีกครับ
ซื้อ ครั้งเดียวนะครับดูได้2งาน
ให้มันหมานครับ
ทั้งวันที่4วันที่ 5แล้วก็วันที่17
สอบนักได้ป่ะช่วงนี้
18ครับพี่น้อง
สอบแม่ครับสอบกันมาเข้า
นะครับก็
โอเคสอาจารย์เดี๋ยวงานครับ
ครับครับผมครับ
ให้การสนับสนุน ศิลปินครับพี่น้องนะครับ
ที่ต้องใส่
นะครับพี่น้องก็จะได้เบิ้งนะครับการโชว์แปลกใหม่ไปเรื่อยนะครับก็คือ
สวัสดีครับพี่หวัง แม่อีแม่เอานมจีนมาให้นะครับเด้อ
สับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับคือเปลี่ยน
อย่ากินแต่ซากให้มุกหลายเพิ่นว่านั่น
ไปเรื่อยๆนะครับการโชว์ และก็การเสนอผล
อันที่เป็นเบาหวาน
เบาหวานสิขึ้น
งานโชว์พี่น้องเบิ้ง นะครับ
กินกินขนมน้ำเส้นเนี่ยเต้
ครับเราเอามาให้ถึง10 โลแม่
ยังอ่ะ
ได้ครับ
กินแล้วไหม
แซ่บครับพักหลายๆสีแซ่บพักเลยพี่ตุ้ย
ครับครับ
นะครับเดี๋ยวงวดหน้านะครับจะให้การใช้วิไลศิลป์นะครับเป็นคุ้ย ข่อยอยากลองเพลงไง ว่าข่อยอยากลองเพลง นิทานกองของอัน เบงจิตรกรแม่อะไรเจ้าเป็นพระเอกมิวสิกข่อยมากตอนที่ลองว่าบักคุ้ยเอ้
นี่ครับเพิ่นกำลังซ้อม
ยามใดสิยก อะไรครับจีหอยนะครับ
หลังจากทำหน้าที่ไม่เพิ่นแล้วครับเขาก็กลับกันครับ ป๋าอำนาจกำลังมาครับ ครับ หน้าโดมครับ เมื่อวานเนี่ย เมื่อคืนนี่ฝนตก กลับกันแล้วครับ กลับจากโดมครับเนี่ย โดมซ้อมไปหมู่ 14 ครับเนี่ย บ้านแม่ ให้เบิ่งแบบเรียวๆ เลยนะครับเนาะ บ่มีตัดต่อ บ่มีหยัง ให้เบิ่งแบบเรียวๆ เลยครับ ครับ สิพาเบิ่งอันวางอัน ปกติ คำเหตุการณ์ปกตินี่ วางเปิดฤดูกาลของวงสาวน้อยครับ เดี๋ยวบ่าวตุ้ยสิพาเบิ่ง นี่ครับ สนามนี่ครับ สนามกีฬา นี่ครับ ปกติกะสิงหากันยาเนี่ย ตุลาครับ เตรียมตัวแล้วครับ นี่ครับ ลานนี่ครับ จะเป็นที่เปิดฤดูกาลครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับ ตอนนี้ ได้เปิดบ่เนาะปีนี้ นี่ครับ ปกติวางนี่ครับ เป็นวางเปิดฤดูกาล ปีนี้สิได้เปิดอยู่บ่เนาะพี่น้อง นี่ก็จะเป็นทางลัดไปครับ ลัดไปหมู่ 9 ครับ ปกติก็สิย่างกันมานี่นะครับ ตั้งเวทีนี่กัน ย่างจากหมู่ 9 มาสนาม มาเปิดฤดูกาลนะครับ พี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพากัน เต็มเลย นี่ครับพี่น้อง วงเก่าครับโดม วงซ้อมเก่าครับ น้องๆแดนเซอร์นอนครับ นะครับตรงนี้ก็จะเป็นโลตัส ร้านข้าวมันไก่ บ้านปามนาจฝั่งตรงข้าม บ้านปามนาจครับ ที่บ้าน สวัสดีครับคุณแม่ เมื่อกี้เอาไปโดมเรียบร้อยแล้วครับข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นเอาไปเลย
เอาไปอาจารย์ดนตรีเรียบร้อยแล้วครับ
เพิ่นวางไหน
กับอาจารย์สุทินก็ดีใจหลายครับ ครับผมอาจารย์หวังดีใจหลาย
เออเดี๋ยวมื้อแลงก่อนมื้อแลงจังสิอัน
นี่ครับ
ให้ค่าสิ้นดอก เพิ่นไปเลี้ยงกัน
ครับ
ให้ค่าซอยจุซอยจิมื้อแลงพุ่นละจังว่ากัน
ท่านนี่ก็เลี้ยงจนเบิดแล้วเนาะครับครบเสร็จแล้วเนาะ
อันนี้ก็เลี้ยงเบิดแล้วนี่ยังแต่ซุ่มบ่ทันได้มาเหลือเท่าไรกับผู้ใดอยากก็มากินโลด
ครับ
เบิดแล้วแล้วไปตัว สาธุ
สาธุอันผู้ให้ก็ให้น้ำเด้อผู้วันเกิดมื้อนี้ก็ขอให้โชคหมาน้ำเด้อ
อันผู้อันกินแล้วก็อวยพรให้วันเกิดลูกสาวข่อยน้ำแน่เล่าก็ซื้อซอย
อืม
แม่สุภาพก็ซอยเล่า
เศร้าโล อวยพรหน่อยนะครับ
ลูกสาว LED
อืม
อวยพรให้เล่าน้ำแน่นี่ในเฟซนี่
ให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อให้ลำลำรวยรวยเด้ออันใดดีก็เขาเบิ
สาว LED ให้อยู่ดีมีแห้งให้สุขภาพแข็งแรงรวยแล้วให้ร่ำรวย
ดสุอย่างสุแนวล่ะ ให้สุขภาพ
เอาแม่
หลายกว่าเก่า
ให้รวยแล้วก็ให้รวยหลายเป็นพันล้านร้อยล้านพุ่นล่ะเออ
คลิปนี้ปิดได้แม่ให้เพิ่นพาเพิ่นเว้าดูนี่เอาปิดคลิปไปนะ เป็นคลิปไปนี่
เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี่กินอิ่มแล้วบัดนี้
กินหลายกว่าเก่าช่วงวัน
ค่ะ
เออ
กินอิ่มแล้ว เบิ่งแล้วอย่าอยู่ซื่อๆให้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ใบบักกูดพร้อมทั้งหมากกันลง
ตาสุกต้องดังกับหมู่เด้อเอาโพดโพดเนาะ
เอาบัดนี้กินแล้วเฮาวางไหนนี่กระดัก
ว่า หนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม
โอ้
โพดโพบักโม่บักแตงจวดจาดฟาดบึมพันนา
เอา
เอามาละจ้ะเอามาละจ้ะ
สวัส